เฝ้า พะวงห่วงคิดถึงเธอ ใจ ที่ได้เจอเห็นเธอใกล้เคียง อยากแบ่งกายให้เป็นลายเสียง เพื่อได้เพียงติดตามใกล้เธอ คอยกังวล มีเป็นสุข มีรักเหมือนมีทุกข์ล้น เอ่
เด็กเกเรที่เรียนเรื่องเรียนก็รอดหรือว่าเป็นเด็กเกเรที่
อ
เรือมารอหลายลำเลย
ติดใช่ป่ะคะติดอยู่ที่ท่า
แต่ดีท่าตอนนี้ยังไม่ได้ไปเอาคืน คือ ศูนย์จุดหนึ่งเนี่ยแม่ทำหน้างงได้สองถ้า สองจุดห้า คือแม่ปิดบ้านเลี้ยง
สมโพธ
สมโพธ
สมโพ ธ
สองจุดหนึ่ง แม่สมโพธทันทีไอ้จอยได้ สามจุดเก้า
โอ้
โทรหาพวกเราทั้งแก๊งแก๊งศิลปภาษาลองให้ เหมือนแบบโลกนี้ไม่เหลืออะไรแล้วแบบทำไมมึงทำไมได้
อ่าเหมือนโลกถล่มแล้ว
สามจุดเก้า ลองให้ทำไมมึงพุทธศาสนากูได้สาม
น้องจอยคะอยากให้ได้ยินเอฟเฟกต์นี้มากเลยนะคะ รับไปค่ะปืนกลห้านัดนะคะ
คืองงมากคือเราไม่ติดรอคือแบบโอ้ my god นี่คือที่สุดแล้วอะ
โอ้ my god